หายเงียบเลยนะครับนับจนถึงวันนี้สิบวันพอดีครับสิบวันพอดีฌอนก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งในเพจไม่ได้ปรากฏตัวแบบลักษณะของคุณบ๊วยหรือว่าช่องส่องผีที่นัดสื่อมาแถลงข่าวเลย
ครับ
อยากถามอะไรถามเลยแล้วตอบกันสดๆ
อืม
ไม่ใช่นะฮะแล้วก็ออกมาทางเพจ Facebook ของฌอน บูรณะหิรัญนั้นก็ไม่ใช่การไลฟ์สดด้วยนะครับเป็นคลิปตัดต่อซึ่งหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าตัดต่อจนแบบโอ้โหเยอะมากตัดต่อบางทีพูด
ครับ อืม
สี่ห้า คำตัด สี่ห้า คำตัดต่อ สี่ห้า คำตัดต่อจนหลายคนเขาก็งงๆว่าทำไมจะต้องตัดต่อเยอะกระตุกกระตักขนาดนั้น
คือมันฟังแล้วมันไม่ได้ลื่นไปเป็นแบบว่าพูดออกมาแบบไม่ได้มีสคริปต์อ่ะ
นะฮะ ใช่ เออนี่เบื้องต้นอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับสาระสำคัญประเด็นนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการปรากฏตัวครั้งแรกหลังจากหายไปเนี่ยนะฮะทำไมออกมาแบบนี้เอ๊ะทำไมเออไลฟ์โค้ชเป็นเป็นนักพูดเป็นคนที่ผลิตคำคมมากมายเนี่ยทำไมจึงจึงพูดตะกุกตะกักทำไมต้องใช้พึ่งพาการตัดต่อด้วย
อืม
นะฮะท่านผู้ชมฮะลองฟังดูความยาวทั้งหมดประมาณสิบนาทีที่วันนี้เขาได้โพสต์ชี้แจงนะฮะเริ่มตั้งแต่ก้อนแรกเลยนะฮะ
สวัสดีครับ